นี่คือสวนหน้าบ้าน สวนหน้าบ้าน ปลูกผักกินได้ ประดับด้วยดอกไม้ ดาวเรือง ทานตะวัน กำลังจะโตแล้ว ทานตะวันเริ่มออกดอกแล้ว ปลูกเองทำเองครับเนี่ย ดูที่ทานตะวันกำลัง ออกช่อแล้ว ดูซุ้มประตู ทำสวน ปลูกไว้ตั้งนาน เริ่มเห็นผลผลิตแล้วทีนี้ ฝั่งนี้คือเป็นถั่ว ข้าง ทานตะวัน ดาวเรือง ถั่วก็เริ่มจะออก มีถั่วมีมะระ เป็นซุ้ม เป็นโดมสวย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแตง แตงก็เริ่มจะเป็นลูกแล้วนี่ลูกแตง พอดีกินแล้วเนี่ย เลื้อยขึ้นตามตะข่าย ดูแตง แตงกำลังสวยๆกำลังออก ผักกินได้ครับ กำลังใส่ปุ๋ยให้ กำลังใส่แกบโรยแกบกำลังเลื้อยขึ้นมา นี่ แตงเริ่มออกดอก มะระก็เริ่มออกเลื้อยขึ้นไป ล่างผักแพรวสะระแหน่ ฝั่งนี้เป็นทานตะวัน ดาวเรือง ดาวเรืองกำลังสวยๆนี่ ต้นทานตะวัน ปลูกประดับสวน ทำเศรษฐกิจพอเพียง ดูครับตอนนี้กำลังออกดอกแล้ว ทานตะวันดอกใหญ่ นี่ครับนี่ครับนี่กำลังเริ่มออกดอกแล้วนี่ ปลูกในกระถาง ช่อใหญ่ๆครับตรงนี้ ออกมาก็จะสวย นี่คือช่อกำลังเริ่มแตก ฝั่งนี้ก็จะเป็นดาวเรือง ข้างหน้าเป็นดาวเรือง ดาวเรืองครับผมนี่ สวนหน้าบ้านครับอันนี้เป็นกล้วยเป็นป่า ข้างหน้าเป็นถนน เป็นรอบนี่อันนี้จะเป็นแปลงถั่ว ถั่วก็เริ่มจะเลื้อยขึ้นค้างแล้วตอนนี้ ครับผม เดี๋ยวจะพามาชมตรงในสวนอีกทีนึงครับผม อันนี้จะเป็นต้นกระท้อน ต้นกระท้อนตอนนี้ปีนี้น่าจะดก ออกดอก เต็มต้นแล้วครับตอนนี้ ต้นกระท้อนกำลังออกดอกตอนนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผัก ข้างหลัง อันนี้จะเป็นตัวบ้าน ปลูกหน้าบ้านครับข้างๆบ้าน ตอนนี้จะเริ่มปลูกใหม่แล้ว มีทั้งผักชี ผักกาดนี่คือผักชี กำลังเอาหญ้าให้มัน อันนี้เป็นแปลงผักบุ้ง แปลงผักบุ้ง ข้างๆปลูกพริก นี่คือต้นพริกครับเป็นเรียงเป็นแถวอย่างนี้ ต้นพริก เอาผักบุ้งออกแล้วกินได้พริกต่อ ส่วน ฝั่งโน้นจะเป็นต้นลำไย ลำไยก็เริ่มจะแตกดอก มันเป็นลูกเล็กๆแปลงนี้เป็นแปลงผักบุ้ง อันนี้เป็นต้นลำไยครับ ลำไย ต้นเล็ก อันนี้แปลงผักกาด ข้างๆก็จะเป็นมีพริกเสริมข้างๆ แล้วก็มีมะเขือ แปลงผักกาดครับนี้ ปลูกผักกินได้ครับ อันนี้จะเป็นมะเขือ ปลูกในกระถาง กำลังออกดอกแล้วเป็นลูกแล้วไป ไป ไป เอามาทำไมวะมาให้ ฝั่งนี้ก็เป็นแปลงถั่วถั่วยังไม่รดน้ำเลย อันนี้พริก ก็ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเริ่มทำใหม่ๆ ขอจบ การถ่ายวิดีโอในคลิปนี้ครับผม สวน ผักกินได้ ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษนะครับผม เดี๋ยว มัดนี่ก่อนแป๊บนึง ทานตะวัน ดาวเรืองออกดอกก่อนทานตะวันอีก ทานตะวันซื้อมาต้นละ2 บาท ต้นเล็กนิดเดียวตอนนี้โตมาแล้ว แต่ดาวเรืองต้นละ4 บาท แต่ออกดอกหลายดอกเหมือนกันนะ ออกดอก ดอกสวยๆเลยนะ นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เริ่มแตกดอกเพิ่งออก ยังไม่นานครับประมาณ2 อาทิตย์แล้ว